มันเป็นเกมที่ ลุ้นอันดับ3นะครับแล้วก็เราค่อนข้างจะลำบากในเรื่อง แต้มแล้วก็เซตเพราะนั้นเราต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ แล้วก็มาก่อนออกจากที่พักเราก็บอกนักกีฬาว่าวันนี้เราต้องมาชนะแล้วก็3คะแนนด้วยนะครับเพื่อที่จะปิดฤดูกาลให้ได้สวยงามแล้วก็เด็กสามารถทำตามที่เราต้องการได้โดยเฉพาะในเรื่องแท็กติกการเล่นต่างๆมีผู้เล่นหลายคนที่วันนี้ฟอร์มดีขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาหลายคนด้วย
สองเกมสุดท้ายชนะหมดเลยเป็นไงบ้างพี่
มันคือเราแพ้มาตลอดเราก็รู้ว่าศักยภาพ น้องๆทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าทีมอื่นโดยเฉพาะตัวนี้มินบล็อกนะครับแต่ว่าเราพยายามหาทางที่จะ จุดดีที่สุดเอาไปเล่นกับเขานะครับแล้วก็ เราก็สามารถทำได้ใน2เกมหลังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องบอลเสิร์ฟที่เราต้องการเพราะหน้าบล็อกเราไม่ค่อยดีแล้ววันนี้เราเสิร์ฟได้ดีเมื่อวานก็เสิร์ฟได้ดีก็เป็นไปตามที่เราวางแผนและแท็กติกไว้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของน้องๆใน Final Four ครั้งนี้แล้วก็สามารถเจออันดับ3ได้ก็ถือว่าพอใจ ในทีมตัวนักกีฬาทุกคนมาก
พี่เต้ทำทีมชายหญิงมาพร้อมกัน3 ครั้งครั้งนี้ถือว่าดีสุดเลยพี่
ครั้งนี้ถือว่าดีสุดไหมครั้ง นี้3ครั้งนี้ถือว่าดีสุดน่าดีสุดนะครับเราทำมา3ครั้งแล้วก็ มีครั้งนี้ดีสุดผู้ชายได้แชมป์แล้วผู้หญิงได้ที่3ก็ถือว่ามันเป็นงานหนักแต่โดยภาพรวมเราก็มีทีมงานที่ดีนะครับสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้บริหารของ นครราชสีมาโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับช่วยดูแลเราตลอดแล้วก็ทำให้งานเราง่ายขึ้นเพราะนั้นปีนี้ เป็นปีที่ดีแต่ปีหน้าก็จะต้องดูอีกทีครับคิดว่างานมันหนักมากสำหรับ2ทีมครับ